จำเป็นไหมหรอ ต้องถามว่าเราเท่าทันตัวเองไหมโจทย์อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะเรื่องของการเท่าทันตัวเอง วิธีการเช็คง่ายๆเลยว่าคนนั้นจำเป็นต้องทำสมาธิไหม เรารู้เหตุผลว่าตอนนั้นนะเรามีอารมณ์ในการเทรดหรือเปล่า ถ้าเราบอกว่าไม่รู้เลยอะแล้วก็อยู่ดีๆแบบแพ้แพ้ก็ไม่มีเหตุผล แล้วก็รู้สึกว่าฉันกดแบบไม่มีเหตุผลอะอันนั้นแสดงว่าคุณไม่เท่าทันอารมณ์ตัวเองละเหมาะกับการทำสมาธิอย่างด่วนเลย เพราะว่าหลักการของการทำสมาธิมันคือการ self awareness คือการสำรวจตัวตน เราเท่าทันความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราไหมในการตัดสินใจการเทรดตัดสินใจในการเก็บกำไร ตัดสินใจว่าวันนี้ฉันจะ bias หน้าไหนด้วย เนื่องจากมันเป็นเรื่องของเงินมันมีความโลภมันมีความหวัง มันมีความทุกข์ความสุขอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยฉะนั้นอารมณ์มันเข้มข้นมากๆกับการเทรดทุกคนลองไปสำรวจตัวเองดูก่อนว่าปัจจุบันตรงนี้เราเท่าทันอารมณ์นะหรือว่าเท่าทันตัวเองไหมในการเทรดถ้าวันนี้ยังไม่เท่าทันต้องรีบทำสมาธิด่วนๆเลยทำไมผมถึงพูดแค่ว่าทำสมาธิเพราะเราไม่จำเป็นต้องแค่นั่งสมาธิแค่เราออกกำลังกายก็เป็นการเท่าทันอารมณ์ตัวเองความรู้สึกตัวเองแล้วออกกำลังกายก็ได้นะไอบาสก็ได้นั่งก็ได้สมาธิก็ได้นอนสมาธิก็ได้หรือแม้กระทั่งเดินเล่นเฉยๆอ่ะไม่ได้เดินแบบเพลินๆให้ปล่อยความคิดแบบนั้นนะคือเดินเพื่อสำรวจความคิดความรู้สึกอารมณ์ตัวเองว่าฉันเท่าทันไหมแค่นั้นเลยแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นว่ายังไงครับว่าคุณจะต้องควรทำสมาธิหรือไม่ควรทำสมาธิแล้วเพื่อนๆทำสมาธิในรูปแบบยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ